ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำอยู่จะพาคุณไปถึงไหน อย่าหยุดคิด แต่ให้เริ่มทดลอง บางอย่างที่เล็กพอจะไม่กลัวล้มเหลว และใหญ่พอที่จะได้เรียนรู้ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เรามักจะกลัวความผิดพลาด จนลืมไปว่าการลองผิดลองถูก คือรากฐานของทุกนวัตกรรม ทุกความสำเร็จ และทุกการเติบโตของมนุษย์ หนังสือ Tiny Experiment ชวนเรากลับมาคิดใหม่ว่าความก้าวหน้าไม่ได้มาจากแผนใหญ่ แต่มาจากการทดลองเล็กๆ ที่ทำซ้ำได้ทุกวัน ผู้เขียนแอน-ลอร์เป็นทั้งนักประสาทวิทยา Neuroscientist และอดีตผู้บริหารของ Google เธอเติบโตในฝรั่งเศส และเป็นผู้หญิงรุ่นใหม่ที่ผสมผสานวิทยาศาสตร์สมองกับพฤติกรรมมนุษย์ หลังจากลาออกจาก Google เธอก่อตั้ง Nest Labs ชุมชนออนไลน์ระดับโลกที่สอนคนทำงานให้ใช้สมองอย่างมีสติ เพื่อหลีกเลี่ยงการ burnout ประสบการณ์จากโลกเทคโนโลยีทำให้เธอเห็นว่า ความเร่งรีบและความสมบูรณ์แบบไม่ได้นำไปสู่ความสุข แต่กลับทำให้คนจำนวนมากหมดแรงก่อนถึงฝัน ดังนั้นเธอจึงเริ่มแนวคิด Tiny Experiment การเติบโตผ่านการทดลองเล็กๆ ที่สร้างผลลัพธ์จริง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติบโตวันละนิด ตอนสรุปมาให้แล้ว เราจะมาสรุปหนังสือและแบ่งปันแนวคิดดีๆ แบบเข้าใจง่ายๆ เพื่อให้คุณนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จากหนังสือของแอน-ลอร์ เลอกุนฟ์ นักประสาทวิทยา อดีตผู้บริหาร Google และผู้ก่อตั้ง Nest Labs หนึ่งในผู้หญิงยุคใหม่ที่ใช้วิทยาศาสตร์สมองมาออกแบบชีวิตให้สมดุล ทั้งงาน ความสุข และพลังใจ นี่คือ 5 คำถามจากหนังสือ Tiny Experiment ชวนเรากลับมาคิดใหม่ คำถามที่ 1 ทำไมเราถึงกลัวเริ่มต้น เวลาเราคิดจะเริ่มอะไรใหม่ๆ เช่น เขียนหนังสือ ลงทุน ทำคอนเทนต์ หรือแม้แต่เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ เรามักพูดว่า ยังไม่พร้อม ยังไม่ดีพอ ยังไม่กล้า แต่แท้จริงแล้วเราไม่ได้ขาดความสามารถ เราแค่กลัวความไม่แน่นอน ในหนังสือแอน-ลอร์อธิบายจากมุมมองของสมองว่า สมองของเรามีระบบชื่ออะมิกดาลาซึ่งทำหน้าที่เตือนภัยเวลาพบสิ่งใหม่ ในยุคโบราณมันช่วยให้มนุษย์รอดจากอันตราย เสียงดัง แสงไฟแปลกๆ เราจะหนีทันที แต่ในยุคปัจจุบัน ภัยเปลี่ยนไปเป็นความกลัวล้มเหลว เรากลัวถูกหัวเราะ กลัวผิดพลาด กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ แต่สมองยังตอบสนองเหมือนเดิม หยุดไว้ก่อน วิธีแก้ อย่าพยายามชนะความกลัว แต่ให้ลดขนาดของมันทำให้สิ่งที่เราจะเริ่มเล็กพอที่จะไม่กลัว เพราะเมื่อขนาดของสิ่งที่ทำเล็กลง สมองจะไม่มองว่าเป็นภัยอีกต่อไป ตัวอย่างในหนังสือ ตอนที่แอนลออยากเริ่มเขียนบทความเกี่ยวกับสมองกับพฤติกรรม เธอกลัวว่าจะไม่มีใครอ่าน กลัวว่าจะไม่เก่งพอ แต่แทนที่จะวางแผนใหญ่ เธอบอกตัวเองว่า ลองแค่ 3 วัน เขียนวันละบทความแล้วค่อยดูผล ปรากฏว่าบทความแรกถูกแชร์นับพันครั้ง และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของ Nest Labs เว็บไซต์ที่ตอนนี้มีคนอ่านทั่วโลก บทเรียน อย่ารอให้มั่นใจก่อนเริ่ม แต่เริ่มเลย แล้วความมั่นใจจะตามมาเอง คำถามที่ 2 ทำไมเรามักเริ่มได้แต่ไปไม่สุด เคยไหมครับ ช่วงแรกเต็มไปด้วยไฟ แต่พอผ่านไป2อาทิตย์ ความตื่นเต้นก็หายไปหมด เราเริ่มต้นทุกอย่างได้ดี แต่พอถึงจุดหนึ่งกลับหยุดกลางทาง สิ่งนี้ไม่ได้เกิดเพราะเราขี้เกียจ แต่เพราะเรายึดติดกับผลลัพธ์มากเกินไป แอนลอบอกว่าคนส่วนใหญ่ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะขาดความสามารถ แต่เพราะตั้งเป้าใหญ่เกินไปในช่วงสั้นๆ เธอแนะนำแนวคิดที่เรียกว่า Pact หรือพันธสัญญาเล็กๆ กับตัวเอง เป็นเหมือนข้อตกลงง่ายๆ ที่ทำได้ทุกวัน ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ วิธีแก้ให้เราตั้งเป้าหมายเล็กลง เช่น จากจะออกกำลังกายทุกวัน เปลี่ยนเป็นแค่แตะพื้นแล้ววิดพื้นหนึ่งครั้ง จากจะอ่านหนังสือเดือนละ3เล่ม เปลี่ยนเป็นอ่านวันละ 5 นาที ตัวอย่างในหนังสือ แอนลอตั้ง pact ว่า เธอจะส่งอีเมล newsletter ทุกวันพฤหัสบดี ไม่ว่าคนอ่านจะมีหรือไม่ ช่วงแรกแทบไม่มีใครเปิดอ่านเลย แต่เธอใช้มันเป็นการทดลองทางพฤติกรรมของตัวเอง เธออยากรู้ว่าถ้าทำต่อเนื่องจะเกิดอะไรขึ้น ผลคือภายใน 6 เดือน เธอสร้างฐานผู้อ่านกว่า 100,000 คนทั่วโลก บทเรียน อย่าทำเพราะอยากเห็นผลเร็ว แต่ทำเพราะอยากเห็นตัวเองมีวินัยต่อเนื่อง เพราะผลลัพธ์ไม่ได้มาทีเดียว แต่มาทีละนิดจากการปรากฏตัวทุกวัน คำถามที่ 3 ทำไมเราหมดไฟง่าย ทั้งที่ยังมีแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจเหมือนประกายไฟ แต่ถ้าไม่มีเชื้อเพลิง มันก็ดับ และเชื้อเพลิงของแรงบันดาลใจคือพลังงานในชีวิตจริง แอนลอพูดถึงแนวคิดที่เธอใช้ตอน burnout จากการทำงานที่ Google เธอทำงานวันละ 12 ชั่วโมง ใช้ชีวิตในออฟฟิศทุกวัน จนร่างกายเริ่มส่งสัญญาณ ปวดหัว คิดไม่ออก ร้องไห้ง่ายโดยไม่รู้ตัว วันหนึ่ง เธอถามตัวเองว่า ฉันกำลังใช้ชีวิต หรือชีวิตกำลังใช้ฉันอยู่ และนั่นเป็นวันที่เธอตัดสินใจลาออก เพื่อเริ่มทดลองชีวิตใหม่ วิธีแก้ เธอเสนอแนวคิด mindful productivity การทำงานอย่างมีสติ แผนที่จะจัดการเวลาให้ดี ให้เริ่มจัดการพลังงานของตัวเองก่อน เธอแบ่งทรัพยากรออกเป็น 3 ด้าน 1. กายภาพ physical พักให้เพียงพอ ไม่ใช่ทำงานจนล้า 2. ปัญญา cognitive ทำทีละเรื่อง ไม่ multitask จนสมองล้า 3. อารมณ์ emotional ยอมรับความเหนื่อย ไม่ต้องฝืนยิ้มตลอดเวลา ตัวอย่างในหนังสือ หลังลาออกจาก Google เธอเริ่มตารางใหม่ที่เรียกว่า 4 Hour Deep Work ทำงานวันละ 4 ชั่วโมงในช่วงเวลาที่มีพลังที่สุด เช่น 8 โมงถึงเที่ยง ส่วนช่วงบ่ายจะอ่านหนังสือ เดินเล่น หรือพักสมอง ผลคือ เธอกลับมาสดชื่น มีความคิดใหม่ๆ และสร้างธุรกิจของตัวเองได้ในเวลาไม่ถึงปี บทเรียน แรงบันดาลใจไม่หายไปไหน มันแค่ต้องการพื้นที่ให้พัก และพลังให้กลับมา
คำถามที่ 4 ทำไมเราคิดเยอะแต่ไม่ลงมือสักที หลายคนตกอยู่ในกับดักของการคิดเก่ง เราคิดเยอะมาก วางแผนละเอียดมาก แต่มักไม่เริ่มสักที เพราะเราเชื่อว่าต้องมีข้อมูลครบ ต้องพร้อม100%แต่ความจริง ความพร้อมไม่มีอยู่จริง มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราเริ่มลงมือแล้ว วิธีแก้ ในหนังสือแอนลอสอนเทคนิคเรียกว่า plus minus next เป็นการฝึกสะท้อนผลจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำ ไม่ต้องรอให้สำเร็จก่อนถึงจะทบทวน ทุกสิ้นวันให้เขียน 3 คำนี้ลงในสมุด plus วันนี้อะไร work บ้าง minus อะไรไม่ work next วันพรุ่งนี้จะลองปรับอะไรใหม่ ตัวอย่างในหนังสือ นักเรียนในคอร์สของเธอคนหนึ่ง อยากเปิดร้านกาแฟ แต่กลัวลงทุนแล้วพัง เธอให้เขาทดลอง Tiny Cafe โดยขายกาแฟจากหน้าบ้านก่อน 7 วัน จากนั้นเขาใช้ plus minus next ทบทวนผล plus คนชอบกาแฟสูตร cold brew minus ใช้เวลาชงนานเกินไป next เตรียมวัตถุดิบล่วงหน้าและปรับราคาเล็กน้อย ผลคือเขาเริ่มเห็นโมเดลธุรกิจจริงภายใน 1 สัปดาห์ โดยไม่ต้องลงทุนใหญ่เลย บทเรียน การคิดให้พร้อมไม่เคยพาเราไปไหน แต่การเริ่มเล็กๆ จะพาเราเห็นทางจริง คำถามที่ 5 ทำไมเรากลัวความไม่สมบูรณ์แบบ เพราะตั้งแต่เด็กเราโตมาในระบบที่ให้รางวัลกับความถูกต้อง ใครตอบผิดถูกตำหนิ ใครได้เกรดน้อยถูกเปรียบเทียบ เราจึงโตมาพร้อมความเชื่อว่า ต้องทำให้ดีตั้งแต่ครั้งแรก และนั่นคือเหตุผลที่ผู้ใหญ่จำนวนมากไม่กล้าลองอะไรใหม่ แอนลอมองว่าความสมบูรณ์แบบ perfectionism คือศัตรูของการเติบโต เพราะมันทำให้เราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการกลัวล้มเหลว แทนที่จะเรียนรู้จากมัน วิธีแก้ เปลี่ยนคำว่าต้องสมบูรณ์เป็นต้องเริ่มก่อนแล้วค่อยปรับ เธอเรียกแนวคิดนี้ว่า imperfect action ลงมืออย่างไม่สมบูรณ์แบบแต่ต่อเนื่อง ตัวอย่างในหนังสือ ตอนเธอเปิดคอร์สออนไลน์ครั้งแรก เธอบอกผู้เรียนตรงๆว่า คอร์สนี้ไม่สมบูรณ์ แต่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน ผลลัพธ์กลับเกินคาด คนเรียนรู้สึกสบายใจ กล้าถาม กล้าทดลอง เพราะไม่มีใครรู้สึกว่าต้องเก่งที่สุด แต่รู้สึกว่าทุกคนกำลังเติบโตไปพร้อมกัน บทเรียน ความสมบูรณ์แบบไม่เคยทำให้เราเก่งขึ้น มีแต่การลองทำจริงที่จะสอนเราได้ สรุปจาก 5 คำถาม 1. อย่ากลัวเริ่มต้น แค่เริ่มจากสิ่งที่เล็กพอจะไม่กลัว 2. อย่าหยุดกลางทาง ทำข้อตกลงเล็กๆ กับตัวเอง 3. อย่าเผาผลาญพลัง รู้จักพักและเคารพพลังงานของตัวเอง 4. อย่าคิดเยอะเกินไป ลงมือก่อนแล้วค่อยเรียนรู้ 5. อย่ากลัวความไม่สมบูรณ์ เพราะทุกการลองคือการเติบโต เราไปปรับใช้ได้อย่างไร เวลาเราฟังเรื่องแนวคิดดีๆ หรืออ่านหนังสือแบบนี้ หลายคนจะรู้สึกว่า เข้าใจนะ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง เพราะในหัวเรามีแต่ความคิดใหญ่เกินไป เช่น ฉันต้องเปลี่ยนชีวิตใหม่ให้ได้ แต่ Tiny Experiment อยากสอนเราว่า เราไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในครั้งเดียว แค่เริ่มทดลองเล็กๆ วันนี้ก็ถือว่าก้าวแล้ว 1. เริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุด ให้ลองถามตัวเองว่า วันนี้เราทำอะไรได้บ้างที่ใช้เวลาไม่เกิน 10 นาที อาจจะเป็น เขียนไดอารี่ 3 บรรทัด เดิน 10 นาที ฟังพอดแคสต์ 1 ตอน อ่านหนังสือแค่ 2 หน้า มันอาจดูเล็กจนเหมือนไม่สำคัญ แต่จริงๆ แล้วนี่คือการตั้งระบบเรียนรู้ใหม่ให้สมอง สมองของเราชอบความต่อเนื่องมากกว่าความยิ่งใหญ่ เพราะเมื่อเราทำซ้ำได้ทุกวัน มันจะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ neural pathway ที่ทำให้พฤติกรรมนั้นกลายเป็นนิสัย
ในหนังสือแอนลอบอกว่า การเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่เริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆ ที่เราทำได้ในวันที่ไม่สมบูรณ์ที่สุด 2. สร้าง pact หรือพันธสัญญาเล็กๆ กับตัวเอง การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากแรงบันดาลใจ แต่มาจากคำสัญญาเล็กๆ ที่เราทำกับตัวเองทุกวัน ลองเลือกสิ่งเดียวที่อยากทำแล้วตั้งข้อตกลงง่ายๆ เช่น ฉันจะออกกำลังกายวันละ 5 นาที ฉันจะออมเงินวันละ 50 บาท ฉันจะเขียนหนึ่งย่อหน้าก่อนนอน อย่ากลัวว่าจะเล็กเกินไป เพราะเป้าหมายของ Tiny Experiment ไม่ใช่ทำให้ได้เยอะ แต่คือทำให้ได้ต่อเนื่อง แอนลอบอกว่า Pact เหมือนเส้นด้ายบางๆ ที่ผูกตัวเรากับอนาคต มันช่วยให้เราเดินต่อได้แม้วันที่รู้สึกไม่มีแรง 3. ใช้หลัก plus minus next ทุกวัน ถ้าอยากพัฒนาอย่างมีสติ ให้ใช้เวลาแค่ 3 นาทีก่อนนอนทุกวัน เพื่อเขียนบันทึกสั้นๆ plus วันนี้อะไร work minus อะไรไม่ work next พรุ่งนี้จะลองปรับอะไรดู ไม่ต้องเขียนยาวแค่หนึ่งบรรทัดต่อข้อก็พอ สิ่งนี้คือหัวใจของการเติบโตแบบไม่ต้องสมบูรณ์ เพราะทุกครั้งที่เราทบทวน เราไม่ได้ตัดสินตัวเอง แต่เรากำลังเรียนรู้วิธีที่เหมาะกับเรา ในหนังสือมีตัวอย่างจากคนทำงานคนหนึ่ง เธอใช้วิธีนี้หลังรู้สึกหมดไฟในที่ทำงาน เพียง 14 วันต่อมา เธอเริ่มรู้ว่าตัวเองชอบช่วงเวลาเช้ากับงานคิดสร้างสรรค์ และค่อยๆ เปลี่ยนตารางชีวิตให้เหมาะกับพลังงานของตัวเอง ผลคือเธอกลับมามีแรงทำงานโดยไม่ต้องเปลี่ยนงานเลย ในหนังสือแอนลอบอกว่า Pact เหมือนเส้นด้ายบางๆ ที่ผูกตัวเรากับอนาคต มันช่วยให้เราเดินต่อได้แม้วันที่รู้สึกไม่มีแรง 3. ใช้หลัก plus minus next ทุกวัน ถ้าอยากพัฒนาอย่างมีสติ ให้ใช้เวลาแค่ 3 นาทีก่อนนอนทุกวัน เพื่อเขียนบันทึกสั้นๆ plus วันนี้อะไร work minus อะไรไม่ work next พรุ่งนี้จะลองปรับอะไรดู ไม่ต้องเขียนยาวแค่หนึ่งบรรทัดต่อข้อก็พอ สิ่งนี้คือหัวใจของการเติบโตแบบไม่ต้องสมบูรณ์ เพราะทุกครั้งที่เราทบทวน เราไม่ได้ตัดสินตัวเอง แต่เรากำลังเรียนรู้วิธีที่เหมาะกับเรา ในหนังสือมีตัวอย่างจากคนทำงานคนหนึ่ง เธอใช้วิธีนี้หลังรู้สึกหมดไฟในที่ทำงาน เพียง 14 วันต่อมา เธอเริ่มรู้ว่าตัวเองชอบช่วงเวลาเช้ากับงานคิดสร้างสรรค์ และค่อยๆ เปลี่ยนตารางชีวิตให้เหมาะกับพลังงานของตัวเอง ผลคือเธอกลับมามีแรงทำงานโดยไม่ต้องเปลี่ยนงานเลย 4. จัดการพลังงานแทนการจัดการเวลา ในโลกที่ทุกคนพูดถึง productivity เรามักคิดว่าต้องใช้เวลาคุ้ม แต่ใน Tiny Experiment แอนลอเสนอแนวคิดใหม่ อย่าจัดการเวลา แต่ให้จัดการพลังงาน เธอแนะนำให้สังเกตช่วงเวลาที่สมองเราทำงานดีที่สุด ถ้าเป็นตอนเช้า ใช้เวลานั้นทำสิ่งที่ยากที่สุด ถ้าเป็นตอนเย็น เก็บไว้ทำสิ่งสร้างสรรค์ ถ้ารู้สึกเหนื่อย อย่าฝืน เพราะการพักคือส่วนหนึ่งของระบบการทำงานของสมอง เธอยกตัวอย่างนักเขียนคนหนึ่งในคอร์ส Nest Labs ที่เคยเขียนหนังสือไม่จบสักเล่ม แต่พอเขาเริ่มรู้ว่าช่วง 9-11 โมง คือเวลาทองของสมอง เขาก็ปรับเวลาการเขียนให้อยู่ในช่วงนั้นเท่านั้น ภายใน 3 เดือน เขาเขียนจบเล่มแรกในชีวิต บทเรียน เราไม่ต้องเพิ่มเวลาในแต่ละวัน แต่แค่ใช้พลังงานให้ตรงกับสิ่งที่สำคัญที่สุด 5. ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบแล้วลองอีกครั้ง สุดท้าย แอนลออยากให้เราจำไว้ว่า ทุกการทดลองไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลว ล้วนรับประกันการเติบโต เราทุกคนอยากได้ผลลัพธ์เร็ว อยากเห็นชีวิตเปลี่ยนใน 7 วัน แต่ความจริงคือ การเติบโตเป็นวงกลมไม่ใช่เส้นตรง บางวันเราก้าวหน้า บางวันเรากลับมาจุดเดิม แต่ถ้าเรายังอยู่ในวงจร ลอง เรียนรู้ ปรับ เราก็ยังอยู่ในเส้นทางของการเติบโตอยู่ดี เธอสรุปไว้ในหนังสือว่า ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราวางแผน 5 ปีให้เป๊ะ แต่ต้องการให้เรากล้าทดลอง 5 นาทีแรกให้เริ่มต้น สุดท้ายนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลกในวันเดียว แค่เริ่มทดลองบางอย่างในวันนี้ก็พอ ในชีวิตจริง ไม่มีใครเริ่มต้นจากความสมบูรณ์แบบ เราทุกคนเริ่มจากความไม่แน่ใจ ความกลัวและความไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี แต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเติบโตทุกครั้ง หนังสือ Tiny Experiment สอนเราว่า การเปลี่ยนแปลงไม่ได้มาจากการวางแผนใหญ่โต แต่มาจากการทดลองเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวัน เหมือนการหยดน้ำที่เล็กจนแทบมองไม่เห็น แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันค่อยๆ ก่อรูปรอยบนหินได้ อย่ารอให้พร้อม เพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริง แต่ทุกครั้งที่เรากล้าลงมือ แม้เพียงนิดเดียว นั่นคือความพร้อมที่สุดแล้ว บางวันคุณอาจล้ม บางวันคุณอาจไม่เห็นผลลัพธ์ แต่อย่าลืมว่า แม้คุณจะล้มอยู่กับที่ คุณก็ยังอยู่บนเส้นทางของคนที่กำลังเรียนรู้ จงให้โอกาสตัวเองได้ลอง เพราะไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลว ทุกการลองคือข้อมูลที่มีค่าที่สุดของชีวิต ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราวางแผน 5 ปีให้เป๊ะ แต่ต้องการให้เรากล้าทดลอง 5 นาทีแรกให้เริ่มต้น แอนลอเลอคืนอฟ และถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ฉันอยากฝากไว้เพียงหนึ่งคำถามค่ะ คืนนี้คุณจะทดลองอะไรเล็กๆ เพื่อพาตัวเองเข้าใกล้ชีวิตที่ฝันไว้อีกหนึ่งก้าว เพราะคุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าคนอื่น แค่กล้ากว่าคนเมื่อวานก็พอแล้วค่ะ ถ้าคุณสนใจเนื้อหาการพัฒนาตัวเองเรื่องอะไรเป็นพิเศษ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เราจะไปหาข้อมูลและนำออกมาเล่าให้ทุกคนฟัง และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเติบโตวันละนิดสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ